ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ สามสิบแปด ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ในการนั้นสักยวงศ์หกองค์คือกิมพิละเทวทัตภัคคุภัททิยะอนุรุทธะและอานนท์พร้อมใจพากันออกบวชจากนั้นได้ชวนอุบาลีซึ่งเป็นภูษามาลาหรือข้าราชการในราชสำนักมีหน้าที่รักษาเครื่องราชอิสริยศและเครื่องแต่งพระองค์ของพระมหากษัตริย์รวมเป็นเจ็ดคน ได้ออกเดินทางไปสู่มลรัฐชนบทเพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาที่อนุปิยะอัมพวันหลังจากที่ถวายอภิวาทแล้วก็ขอประทานบรรพชาอุปสมบท ก่อนที่พระบรมศาสดาจะประทานอนุญาตอนุรุทธะกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพวกหม่อมฉันเป็นเจ้าสักยะ ยัง มีมานะอันแรงกล้า อุบาลีผู้เป็นภูษามาลาหรือข้าราชการในราชสำนักมีหน้าที่รักษาเครื่องราชอิสริยศและเครื่องแต่งพระองค์ของพระมหากษัตริย์ผู้นี้เป็นผู้รับใช้ของพวกหม่อมฉันมานาน ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้อุบาลีบวชก่อนเถิดพวกหม่อมฉันจะได้ละคลายมานะกระทำอัญชลีกรรมแก่อุบาลีผู้บวชก่อนได้ จากนั้นพระบรมศาสดาจึงได้ประทานบรรพชาอุปสมบทแก่อุบาลีก่อนให้ศากยวงศ์เหล่านั้นผนวดต่อในภายหลัง ในพรรษาแรกที่บวชพระกิมพิละเจริญวิปัสสนาได้บรรลุอรหัตผลพระเทวทัตบรรลุฤทธิ์อันเป็นของปุถุชน พระภัคคุและพระภัททิยะบรรลุอรหัตผลพระอนุรุทธะ ได้บรรลุทิพจักขุญาณแล้วไปบำเพ็ญเพียรที่แคว้นเจดีย์และบรรลุอรหัตผลในพรรษาที่เจ็ด ด้วยการพิจารณามหาปุริสวิทแปดประการ พระอานนท์บรรลุโสดาปัตติผลด้วยการฟัง กถาวัตถุสิบ จากพระปุณณมันตานีบุตรซึ่งเป็นหลานของพระอัญญาโกณฑัญญะและได้บรรลุอรหัตผลหลังจากพระบรมศาสดาปรินิพพานแล้วสี่เดือนพระอุบาลีบรรลุอรหัตผลเป็นผู้รอบรู้ในพระวินัย ในการต่อมา ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในกูตคารศาลาป่ามหาวันใกล้กรุง เวสาลีทรงทราบว่าพระเจ้าสุทโธนะพระพุทธบิดาทรงประชวรหนัก อาศัยที่พระองค์ทรงเพียบพร้อมด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรมพระองค์จึงเสด็จไปกรุงกบิลพัสเพื่อเยี่ยมพระพุทธบิดาพร้อมด้วยพระสาวกเป็นจำนวนมาก ทรงบำเพ็ญปิตุปัฏฐานธรรมถวายการพยาบาลตามพุทธวิสัย พระเจ้าสุทโธนะทรงได้รับการบีบคั้นจากอาพาธกล้าเกิดทุกขเวทนายิ่งนัก มีพระอาการทุรนทุรายจนหมดพระสติพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกพระหัตถ์ตั้งพระทัยอธิษฐานจิตบำบัดโรคาพาธแล้วทรงลูบลงที่พระเศียรของพระเจ้าสุทโธนะขณะนั้นอาพาธที่ พระเศียรก็ทุเลาลง ด้วยพลังพระพุทธบารมีพระนันทรยกหัตถ์ลูบที่พระหัตถ์เบื้องขวาอาพาธกล้าข้างขวาก็ทุเลาลงพระอานยกหัตถ์ลูบที่พระหัตถ์เบื้องซ้ายอาพาธกล้าเบื้องซ้ายก็ทุเลาลงสามเณรราหุลยกหัตถ์ลูบที่พระปฤษฎางค์หรือส่วนหลังของร่างกายอาพาธกล้าที่พระปฤษฎางค์ก็ทุเลาลง พระเจ้าสุทโธนะทรงสำราญพระวรกายคลายจากทุกขเวทนาอันแสนสาหัสเสด็จลุกขึ้นประทับนั่งถวายบังคมพระบรมศาสดาด้วยความซาบซึ้งใจในความกตัญญูตาที่พระองค์เสด็จมาอนุเคราะห์ในครานี้ ต่อมาเมื่ออยู่ในสมัยที่พระราชาใกล้จะสวรรคต พระพุทธองค์ทรงแสดงอนิจจตาทิธรรมสูตรโปรดพระพุทธบิดาว่า
ดูก่อนมหาบพิตร สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ธรรม ทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งพระนิพพาน
พระพุทธบิดา ทรงเจริญวิปัสสนาตามกระแสพระธรรมเทศนาทรงบรรลุพระอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมภิทาพระราชาบังเกิดปิติโสมนัส ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระองค์ผู้เจริญโยมได้พ้นจากเครื่องผูกพันคือสงสารแล้วชีวิตของโยมเหลือน้อยแล้ว โยมจะนิพพานในวันนี้แล้วพระเจ้าสุทโธนะทรงพิจารณา เห็นพระชนมายุของพระองค์ถึงกาลสารเพียงนี้จึงทูลลาพระบรมศาสดาลาพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งสิ้น แล้วเสด็จนิพพานด้วยอนุปาทิเสนิพพานบนพระแท่นบรรทมภายใต้เศวตฉัตรนั่นเอง